กีฬาทั้งสองทีม สำหรับการแข่งขันฟุตบอล AIS ลีกภูมิภาคดิวิชั่น2ฤดูกาล โมฮัมหมัดหมายเลข36ธรรมรงค์ศรีหมายเลข35มิสเตอร์ อำนาจเจริญครับสามารถทำประตูขึ้นนำ ทีมจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ กาฬสินธุ์ FC อยู่ด้วยสกอร์1-0 อำนาจโปลียูไนเต็ดครับขึ้นนำเป็น2-0จากการทำประตูของหมายเลข38อำนาจเจริญครับขยับสกอร์ไปอีก4-0
ก็ต้องยอมรับของอำนาจมาดีมาก ส่วนน้องๆเองก็ทำตามแผนที่ซ้อมมาที่สั่ง มันคงจะเป็นจังหวะและโอกาสที่เราพลาดในที่เราต้องนำไปปรับปรุงแก้ไขในแมตช์ต่อๆไป แต่สุดท้ายก็ขอขอบคุณน้องๆในสนาม แฟนบอลที่มาเชียร์อยู่ตลอด เป็นกำลังใจให้ตลอด มันต้องมีสักวันที่เป็นวันของเรา วันนี้แพ้ยอมรับในความพ่ายแพ้ เอานำไปปรับปรุงเอาไปแก้ไข เพื่อชนะในวันข้างหน้าครับผม นัดหน้าสกลนครครับ จริงๆแล้วทุกนัดทุกแมตช์เนี่ยก็คือคุยกับน้องกับทีมงานเราไม่ประมาทเราดู นัดต่อนัดแมตช์ต่อแมตช์วันนี้เราผิดพลาดตรงไหนต้องแก้ไขเพื่อให้ทันกับเกมกับสกลนครครับผม
ก็ฮะก็เครดิตทั้งหมดก็น่าจะเป็นก็ต้องยกให้เด็กฮะเพราะว่า เขาผ่านช่วงที่ร้ายๆมาก็ช่วงหนึ่งแล้วก็ เปลี่ยนแปลงครั้งนี้ถามว่าจริงๆผมไม่ได้คาดหวังว่าต้องมาชนะนะฮะอยากเห็นความมุ่งมั่นเห็นอะไรที่มันขยับขึ้นมาโดยฉับพลันเพราะนั้นก็สิ่งที่ทำวันนี้ ไม่ได้มองผลสกอร์แต่สิ่งที่เขาสู้อยู่ตลอดใน90นาทีถือว่าโอเคครับ ก็เด็กค่อนข้างจะเชื่อจะฟังนะครับทั้งนี้ก็ จะอะไรตรงไหนทิศทางข้างหน้าก็ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่เขาแหละครับ
เป้าไปไงเป้าหมายนี่
ก็คงทำตามที่เขาวางไว้ก่อนนะครับคือพยายามอยู่เลขตัวเดียวให้ได้นะครับแต่เป้าส่วนตัวผมถามตอนนี้ผมก็แค่อย่างที่บอกใน2นัดนี้ที่คุยก็คืออยากให้เด็ก เห็นภาพเปลี่ยนแปลงโดยชัดเจนในเรื่องของความมุ่งมั่นนะครับที่ซึ่งเป็นปัญหาอยู่ วันนี้เขาก็ทำให้เห็นแต่ก็คาดหวังว่าจะทำได้ตลอดนั่นเองครับ รับเลยซิตี้ที่บ้านนะครับ ก็ยังถือเป็นเกมที่หนักอยู่ฮะก็คาดหวังว่าเด็กจะพีคเหมือนวันนี้ประมาณนั้นครับ
ขอบคุณมาก